ขอขอบพระคุณกล้วยหวานๆนะคะ จากคุณพี่ข้าวนะคะเมตตาสนับสนุนกล้วยมาให้เด็กๆครอบครัวน้องมินนี่นะคะหนึ่งร้อยหวีเมื่อวานนะคะแววแววน่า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 พูดขาดคำซะที่ไหน พูดขาดคำซะที่ไหน เออขอบพระคุณพี่ข้าวมากๆเลยนะคะ ที่เมตตาเด็กๆนะคะในมุมรักกันก็มีค่ะมุมรักกันก็มีนะอ่ะกวัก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 ขอให้พี่ข้าวมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ อ่ะดูดูดู สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าค่ะโอ้ ยังไม่ได้อาบน้ำเลยตาแป๋วอ่ะ ขอกินกล้วยก่อนนะคะขอขอบพระคุณกล้วยหวานหวานนะคะจากคุณพี่ข้าวนะคะเมตตาสนับสนุนกล้วยมาให้เด็กๆครอบครัวน้องมินนี่นะคะหนึ่งร้อยหวีเมื่อวานนะคะเมื่อวานยังไม่กล้าป้อนเด็กๆนะคะวันนี้ ได้ทราบว่าเป็นคุณพี่ข้าวนะคะมอบกล้วยให้เด็กๆนะคะเป็นขวัญกำลังใจให้กับครอบครัวน้องมินนี่นะคะที่พ่อควานได้ นำ เอ่อ เขาเรียกว่ายังไงนะ นำความสามารถของเด็กๆมาให้พี่ๆ ได้เห็นนะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่เอ็นดูเด็กๆนะคะของน้องมินนี่เนี่ยน้องนิกจะเอ่อ หั่นเป็น ชิ้นเป็นลูกเลยนะคะพี่ๆให้เขากินง่ายเคี้ยวง่ายนะคะหนึ่งร้อยหวีสี่เชือกนะคะตกไปเชือกละยี่สิบห้าหวีนะคะ อ่าพ่อแสนสุขกินอยู่ทางนี้นะคะคุณพี่เพราะว่าพ่อแสนสุขตกมันอยู่นะคะขอให้พ่อแสนสุขกินตรงนี้เนาะไม่กล้าเอ่อ ปลดโซ่พ่อเลยนะคะเพราะว่าพ่อตกมันอยู่นะคะให้พ่อกินตรงนี้นะคะ กล้วยหนึ่งร้อยหวีนะคะวันนี้น้องมินนี่มาครบบ้านเลยนะคะมาครบบ้านเลยโอ้อร่อย <laughs> อร่อยมากอืมคุณตาก็มานะคะคุณตาก็มานะคะ อ่าคุณตาก็มาแม่โดะก็มานะคะ แม่โดะกินทีละอุ้ยดูค่ะ <laughs> ดูแม่โดะค่ะพี่ๆงานนี้เราจัดให้เป็นกะละมังกะละมังเลยนะคะ ดูค่ะ ต้องขอบคุณกะละมังเหยียบไม่แตกจากพี่โก้นะคะพี่โก้สนับสนุนกะละมังเหยียบไม่แตกให้กับครอบครัวน้องมินนี่นะคะพี่ๆรีวิวจากผู้ใช้จริงก็ไม่แตกนะคะ ตกใจอะไรลูก <laughs> ตกใจอะไรจ้าตาแป๋ว สวัสดียามเช้าๆนะคะพี่ๆเวลาตอนนี้ก็เวลาประมาณ เจ็ดโมงเช้านะคะถึงหรือยังเฮ้ยลุงอ้วน อ๋อถึงแล้วนะคะถึงแล้ว อ่าแม่โดะนะคะ คุณตาเวลาเดินไปเที่ยวยามเช้าเนี่ยเดินไปสวนเนี่ยก็ต้องพ่วงกันนะคะพี่ๆเพราะว่า เพราะว่าแม่โดะเนี่ยเขาพิการทางสายตาฝั่งนี้นะคะถ้าเรามองจากกล้องก็จะเป็นฝั่งขวามือนะคะถ้าหันมาทางแม่โดะก็จะเป็นฝั่งซ้ายมือนะคะเวลาเดินนะคะแม่โดะจะหวาดเสียวหวาดกลัวฝั่งที่แม่โดะมองไม่เห็นนะคะ อ่าก็เลยต้องพ่วงไปกับคุณตาแสนดีนะคะ อ่า กินกันจุกๆเลย ตาแป๋วนี่รู้สึกว่าจะกินไม่ขยับเลยนะลูก โอ้ ตาแป๋วยังกินไม่ขยับเลยดูค่ะ ยังเต็มเอียดอยู่เลยนะคะ ขอขอบพระคุณกล้วยจากพี่ข้าวมากๆเลยนะคะ อ่ากินต่อจ้ากินต่อนะคะคุณพี่ เอ่อที่ไม่ได้ให้น้องแป๋วแหววอยู่ใกล้แม่เพราะว่าแม่โดะเนี่ยเวลาเขาได้ของกินเขาจะห่วงนะคะเขาจะไม่ให้ลูกใกล้ อ่ะแป๋วแหววเดินมาใกล้เองเลยแป๋วแหววน่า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 พูดขาดคำซะที่ไหน พูดขาดคำซะที่ไหน โอ้ย แป๋วแหววเขาก็จะรู้นะคะเขาก็จะรู้ว่าแม่เขาเนี่ยไม่ค่อยเอ็นดูเขาช่วงที่แม่ได้ของกินนะคะก็จะเดินออกมาเลยนะคะพี่ๆอันนี้คือสาเหตุคือเหตุผลที่หลายๆท่านทำไมสอบถามเข้ามาอุ้ยน้องนิกทำไมไม่ให้เขาใกล้กันเลยนะคะ ยังไงเขาก็เป็นแม่เป็นลูกกันจริงนะคะพี่ๆจริงนะคะจริงที่พี่ๆพูดนะคะแต่ว่า คือน้องช้างเนี่ยเรา เดาเขาไม่ออกเราจับทางเขาไม่ถูกนะคะบางทีเนาะเราเอาความปลอดภัยมาก่อนแล้วกันนะคะ อ่า มัมมัมมัมกันเลยน้องนางก็ของน้องนางก็ยังเหลือก็เต็มอยู่ลูกจะไปแย่งแม่ทำไมล่ะ อุ้ย อยากก่อกวนกันนะคะพี่ๆคือ คือความจริงเนี่ย ก็ ไม่ได้อยากกินของแม่หรอกแต่ว่าอยากจะแกล้งแม่นะคะ <laughs> คุณนายโดแสบแถบอนี่อุ้ยคุณนายโดยังเหลือเต็มกะละมังเลยค่ะพี่ๆ อ้าม อุ้ยอ้าม คุณตาก็นิ่งเหมือนเดิมนะคะคุมสเต็ปเดิมคือยืนเฉยๆนะคะ ไม่ได้ซ้ายขวาหน้าหลังอะไรนะคะหลานๆจะแย่งกันก็แย่งกันไปเถอะ ตาขอจัดการตรงนี้ก่อนนะคะ กล้วยยี่สิบห้าหวีนี้ไม่ใช่น้อยๆเลยนะคะแต่ว่าน้องนิกใส่ให้แป๋วแหววเนี่ยประมาณสิบห้าหวีนะคะพี่ๆประมาณสิบห้าหวีนะคะ จะจะจะไม่ให้เขากินเยอะนะคะอีกสิบหวีของแป๋วแหววเนี่ยจะเป็นระหว่างวันนะคะจะเป็นระหว่างวันอ้าวไปแล้ว พ่อเขาถอยรถมาจะไปกับเขาแล้วไปหรอแป๋วไปหรอลูก ไม่ไปหรอก เขาอยู่กับตาเขาแหละ อ่า นะคะ นี่ รุ่นเบบีรุ่นคุณตารุ่นแม่อย่างเงี้ยก็จะช้าๆหน่อยนะคะอะไรลูกเป็นอะไรโอ้กลัวพี่เป๊ปซี่ <laughs> กลัวพี่ตูบ กินอิ่มแล้วบ่ หืมไปหาพ่อแล้วบ่ อ่ะ กินต่อค่ะ <laughs> กินต่อนะคะ อ่า ยังไงก็ขอขอบพระคุณ พี่ข้าวมากๆเลยนะคะที่เมตตาเด็กๆนะคะ เมื่อวานไม่ได้จัดให้เด็กๆตั้งแต่เมื่อวานเพราะว่าเอ่อกลัวแบบ มาส่งผิดบ้านหรือว่ายังไงเนาะนะคะวันนี้ทราบแล้วว่าเป็นคุณพี่ผู้ใหญ่ใจดีนะคะพี่ข้าวสนับสนุนให้ก็เลยจัดให้เด็กๆแต่เช้าเลยนะคะแต่เช้าเลยนะคะ อ่ากล้วยน้องนิกล้างทำความสะอาดอย่างดีนะคะน่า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 ไล่พี่ตู่อีกแล้วมากินก่อนอย่าเพิ่งไล่ อย่าเพิ่งไปไล่เขาดูดูดูเขากลัวเขาวิ่งหนีแล้ว โอ้ยเขาไม่แย่งกล้วยหนูดอกลูกเขาไม่เอาไปดอกโอ้ย จังแมนเนาะ ดูค่ะหูก็ตั้งกลัวเขาแย่งก็กลัวค่ะพี่พี่ เอากินต่อไม่รอแล้วนะ กินต่อไม่รอแล้วนะ
ก็ส้มก็เหลือเลย
มัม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  ดูค่ะ แก้มป่องๆทุกเชือกเลยนะคะ ดีใจได้กินกล้วยอิ่มๆยามเช้าๆนี้นะคะ เช้าๆนี้คุณตากับแม่โดก็จะไปเดินออกกำลังกายนะคะไปสวนนะคะ ไม่ได้เดินไกลนะคะพี่ๆประมาณห้าร้อยเมตรนะคะ ถึงไหมฮึ เออประมาณประมาณนี้แหละนะคะพี่ๆแต่ก็ไม่ได้ไกลกว่านี้นะคะแต่ก็เดินไปกลับนะคะให้เขาแบบ ได้เดินทุกวันนะคะได้เดินทุกวันคุ้นชิน ออกกำลังกายไปในตัวด้วยนะคะ มัมมัมมัม โอ้ คือถือใจแท้เนาะ <laughs> โอ้ยดูคุณนายโดไม่หือไม่อือเลยค่ะพี่ๆ คุณนายแสบอุ้ยตาขอกินหน่อยนะ ตาขอหม่ำๆด้วยนะอืม มัม อีกคำหนึ่งชิ มัม คือใครอยู่ใกล้ก็ให้กินด้วยทั้งหมดนะคะยกเว้นลูกเจ้าของ <laughs> ยกเว้นลูกเจ้าของจะเป็นใครมาขอกินด้วยก็ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะพี่ๆแต่ถ้าลูกเจ้าของมาเนี่ยโอ้ย อืม แป๋วสู้ แป๋วสู้หมดไหมไปกินกับพ่อแสนไหม ให้พ่อแสนกินด้วยไหม หรือว่าอิ่มแล้ว
คือระบบ
อ่ะหมดหรือยัง โอ้เหลือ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 ยังเหลืออยู่ยังเหลืออยู่ อ่ะ ตาแป๋วมาแย่งเขาอีกแล้ว มาแย่งเขาอีกแล้วตาแป๋วจะเกิดเหตุการณ์อันใดขึ้นหลังจากนี้ไปดีกว่า <laughs> รู้รู้ตัวรู้ตัวไปดีกว่า ไปกินกับพ่อดีกว่าแป๋วแหววเขาเริ่มเล่นแล้วนะคะก็เลยเอ่อกลัวเสียของเอาไปให้พ่อแสนสุขกินแทนเลยจ้า นี่พ่อเคลียร์ให้พ่อเคลียร์ให้บ่มีปัญหาค่ะเออ เราเวลาเรามีของกินเราจะไม่ให้ลูกๆกินทิ้งกินขว้างนะคะพี่ๆรู้ว่าเขาเริ่มจะอิ่มเริ่มจะเล่นเนี่ยเราจะเอาให้ตัวใหญ่กินเลยนะคะ อาหารจะได้ไม่เสียทิ้งเสียขว้างเนาะนะคะ อ่า อิ่มหรือยังจ้าสองตายายหมดหรือยัง ยกขาน่ารักด้วยไหนน่ารักยังไงน่ารักโชว์ยังไงโอ้นั่งโชว์ด้วยขอขอบพระคุณพี่ข้าวมากๆเลยนะคะที่เมตตาเด็กๆนะคะนี่มุมรักกันก็มีค่ะมุมรักกันก็มีนะอ่ะกวัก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 ขอให้พี่ข้าวมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ อ่าดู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 แม่ดูแม่อยากออกกล้องด้วย <laughs> ขอบคุณนะคะ
น่ารักก่อนน่ารักเลยน่ารัก
อ่าตอนนี้ก็ยังจะอ้อนตาอ้อนแม่อยู่ยังลืมท่ายังลืมท่า อ่าโอ้ขอบคุณค่ะไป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 